สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ก็นะครับ พี่เอกสิทธิ์มาบ้านนะครับ เดี๋ยวจะไปแห่งาน พอดีช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะอันนี้หน่อย จะแบบดื้อๆหน่อยใน FC ธรรมดานะครับ สัตว์ทุกอย่างมีอารมณ์ มี เอา นี่ก็พี่ป๋องกับน้องถุงทอง ก็คือ อีกนิดนึง ถุงทองกินเยอะหน่อย วัยกำลังโต ก็คือเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า อ่ะ พอละ อย่างนี้พี่ป๋อง นี่น้องถุงทองใน FC ส่วนพี่ป๋องอยู่นู่น ก็คือช้างเขามีความรู้สึกนะ FC เราอย่าคิดว่า เอา อีก เอา อย่าคิดว่าเขาไม่มีความรู้สึกนะ ดังนั้นแล้วเราต้องศึกษาดูใจเขาเป็นบางช่วงบางเวลา เขามีพฤติกรรมแบบไหน ถ้าพฤติกรรมไม่เหมาะสมเราก็ต้องหลีกเลี่ยง ที่จะต้องไปใกล้ชิดเขา ก็พยายามให้เวลาเขาอยู่กับตัวเองนะครับ แต่ถ้าว่าเขาปกติดีนะครับ เราก็ควรแบบพาเขาไปนู่นไปนี่นะ FC ตอนนี้สามทหารเสือ คนสามหนุ่มสามวัยสามมุม มาบ้านนะ FC ก็คือ เอา พอละ มาบ้าน บ้านผมเชื่อว่าบ้านนี้เป็นสิ่งที่อบอุ่นที่สุดนะครับ คืออบอุ่นยังไงรู้ไหม FC อบอุ่นเพราะว่าคนเราไปทำงานต่างแดนนะ ในมุมมองผมนะ ถ้าไม่ไป เขาเรียกว่าไปสร้างอาณาจักรหรือว่าอาณาเขตใหม่ ทุกคนล้วนแต่ต้องการที่จะกลับบ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นคนรวย คนจน คนบุญมาก คนบุญน้อย คนที่มีความสุข คนที่ไม่มีความสุขนะ ผมเชื่อว่าบ้านเป็นสิ่งที่อบอุ่นที่สุด เหมือนกับ ช้างเชือกหนึ่งที่ FC หลายๆท่านอยากให้กลับบ้านก็คือ พลายศักดิ์สุรินทร์นะฮะ อันนั้นก็คือ FC ทุกท่านอยากให้กลับบ้าน นะครับเป็นต้นเขาเรียกว่า เป็นถิ่นกำเนิด ต้นกำเนิดของพลายศักดิ์สุรินทร์ก็คือ เมืองไทยนะครับ FC บ้านนี้อบอุ่นเสมอนะครับ ถ้าไม่ กลับบ้านแล้วจะกลับที่ไหน บ้านนี้เป็นสิ่งที่ ทุกคน นะครับ ต้องการกลับ นะครับช้างก็ต้องการกลับสัตว์ทุกอย่าง นะครับ <coughs> ต้นกำเนิดตัวเองอยู่ที่ไหน ก็อยากกลับไปที่นั่น เดินจ้างดูหญ้าเลียราดหมด ช้างเด็กนะ FC อย่าถือสา <laughs> กินไม่เป็นระเบียบไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยสักเท่าไหร่ ก็สงสัยดีใจแหละว่ามีตากับลุงมา ฮะเอา ฮี นู่น ส่วนหนุ่มหล่อแยกอยู่เชือกเดียวนะ FC ก็วันนี้น่าจะเป็นวันที่ดี ฝนไม่ตก นะครับ อากาศก็ร้อนๆหน่อย <coughs> นะครับ หนุ่มหล่อนี่ หล่อจริง ช่วงนี้ก็จะดื้อๆหน่อยนะ FC <laughs> ดื้อ ดื้อเอ้ยเอามาเปลี่ยนทัศนคติหน่อย ต้อง เจอ การวางแผนใหม่นะครับ รู้สึกว่า ไม่ชอบใครก็แสดงออกเลยตอนนี้ เอา นะครับดูลำตัวยาวๆ นะ FC ดูดิ ก็ไม่ได้อ้วนมากเท่าไหร่นะแต่ ในมุมมองของ คนมันแปลกหูแปลกตาหน่อยผิวหนังจะดำแล้วก็ เนื้อหนังสวยนะแล้วก็ปฏิกิริยาของอารมณ์ ก็เปลี่ยนคือสัตว์พวกนี้ถ้าเขาสมบูรณ์ มากๆนะเขาก็จะก้าวร้าวนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้สมบูรณ์นะ คือให้สมบูรณ์แต่ว่านิสัยเขาต้อง เขาเป็นสัตว์เลี้ยงนะ FC นิสัยเขาต้องโอเคด้วย ไม่งั้นการดำรงชีวิตจะค่อนข้างจะยาก นะครับเพราะว่าพวกเรายังรับจ้าง รับอาชีพ ออกงานแสดง โชว์ตัวงานแห่นาค ต้อนรับแขกนะครับ FC เพื่อให้ช้างเรามีงานทำมีรายได้นะ ถ้าเรา ออกงานไม่ได้ คงไม่ได้กินดีแบบนี้ คงไม่ได้อยู่ดีแบบนี้นะครับ FC ถ้าเรามีรายได้เราก็จะมีที่กินที่ชีวิตก็จะดี ถ้าไม่มีรายได้ชีวิตก็จะแย่ อันนี้พูดตรงๆให้เข้าใจนะครับ นี่ กลับมาบ้านสงสัยวันนี้สงสัยจะนอนเต็มที่แหละ ผมก็ไม่ได้มัดอะไรมากมายนะ ถ้าอยู่บ้านนี้ผมดูแลเอง ไม่ได้ใส่ปลอกขานะครับ วันนี้ก็เขาเห็นผมคุ้นเคยดี ปีนี้ตั้งใจว่าจะเปิดรับผสมพันธุ์สัก2เชือกนะครับ ไม่รู้ว่าคือวางแผนไว้นะ แต่ความเป็นจริงไม่รู้อีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ สัก2เชือก เพื่อให้เขามีทายาทแล้วก็นะครับ เพื่อให้เขาผมเสียดายพันธุ์ให้ FC เพราะว่าพันธุ์พี่เอกสิทธิ์กินดีกินง่ายอยู่ง่าย แล้วก็เป็นช้างที่เรียบง่าย งาใหญ่ แข้งขาใหญ่นะครับ งวงยาว หน้าใหญ่ หูใหญ่ ใหญ่หมดนะครับ ใหญ่หมด โอเค FC นี่ก็พามาชมยามค่ำคืนนะครับ บ้านเป็นสถานที่อบอุ่นที่สุด นู่นนะพี่ป๋อง นู่นถุงทองนะครับ หนีไม่พ้นนะครับบ้าน เดี๋ยวสักวันนะครับ เราอาจจะเพียบพร้อมแล้วอาจจะกลับมาอยู่บ้านถาวรก็ได้นะ FC นะครับ นี่ก็รอดูวันเวลาและโอกาส โอเค FC ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่เอกสิทธิ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ